คาถาบูชาพระอุปคุต นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตโต จะมหาเถโร สัมพุทเธ นะวิยากโต มารัญจา มารัญจา มาระพรัญจา โสอิทา นิมหาเถโร นะมัสสิตตวา ปฏิฏฐิโตอะหัง วันทามิ อิทาเนวะ อุปคุตโต จะมหาเถรัง ยังยัง อุปทะวัง ชาตังวิทัง เสติ อเสสโต มหาลาภัง ภวันตุเม อุปคุตโต จะมหาเถโร สัมพุทเธ นะวิยากโต มารัญจา มารัญจา มาระพรัญจา โสอิทา นิมหาเถโร นะมัสสิตตวา ปฏิฏฐิโตอะหัง วันทามิ อิทาเนวะ อุปคุตโต จะมหาเถรัง ยังยัง อุปทะวัง ชาตังวิทัง เสติ อเสสโต มหาลาภัง ภวันตุเม อุปคุตโต จะมหาเถโร สัมพุทเธ นะวิยากโต มารัญจา มารัญจา มาระพรัญจา โสอิทา นิมหาเถโร นะมัสสิตตวา ปฏิฏฐิโตอะหัง วันทามิ อิทาเนวะ อุปคุตโต จะมหาเถรัง ยังยัง อุปทะวัง ชาตังวิทัง เสติ อเสสโต มหาลาภัง ภวันตุเม